สวัสดีท่านคณะอาจารย์ทุกท่านและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวโรงเรียนศรีหนองกาววิทยาทุกคนนะคะ พวกเราวง H2O1 เป็นสมาชิกของนักเรียนชั้นม.5/2 ค่ะ มีสมาชิกทั้งหมด 3 คนค่ะ คือนายสุรชัยและนายวัชรศักดิ์และดิฉันนางสาววรรณวิสาค่ะ เชิญรับชมรับฟังค่ะ
ครับสำหรับเพลงนี้นะครับขอมอบให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับ พ่อแม่ของเรานะครับส่งให้เรามาเรียนก็หวังว่าจะให้เราได้รับปริญญานะครับ ลูกๆทุกคนนะครับก็ ทำให้พ่อแม่สมหวังนะครับ แต่บางคนก็ให้พ่อแม่ได้แค่ปริญญาขี้ยาครับ ย่างก้าวชีวิตวัยรุ่น ให้กำหนดชีวิตคุณ ให้เดินทางสายนั้น พ่อแม่ส่งเสียให้เรียนทำไมถึงไม่ภาคเพียร จึงหนีเรียนกันไปไหน จำได้ไหม คำแม่บอกว่าลูกชาย ให้มันเพียรเข้าไว้ จบออกมาเมื่อไร ได้เป็นเจ้าคนนายคน จำได้ไหม คำพ่อบอกว่าลูกชาย ให้มันเพียรเข้าไว้ จบออกมาเมื่อไร จะเอาใบ ปริญญา มาให้พ่อชื่นใจ วันเวลาล่วงเลย ชีวิตเขาเปลี่ยนไป มีเพื่อนฝูงมากมาย คิดคบเพื่อนที่เลวจะพาเธอลงเหว เธอรู้ตัวบ้างไหม คบเพื่อนที่ติดยาคบเพื่อนสูบกัญชา คิดลองเข็มฉีดยา น้ำตาแม่หลั่งไหล คันได้ยินข่าวร้ายว่าลูกแม่ติดยา ใบปริญญาที่พ่อ อยากจะได้ชื่นชมมันก็สูญสลาย เจ้าทำลายความฝัน ของบิดรมารดา สุดท้ายได้มาแค่ใบปริญญาขี้ยา วันเวลาล่วงเลย ชีวิตเขาเปลี่ยนไป มีเพื่อนฝูงมากมาย คิดคบเพื่อนที่เลวจะพาเธอลงเหวเธอรู้ตัวบ้างไหม คบเพื่อนที่ คบเพื่อนสูบกัญชา คิดลองเข็มฉีดยา น้ำตาแม่หลั่งไหล คันได้ยินข่าวร้ายว่าลูกแม่ติดยา ใบปริญญาที่พ่อ อยากจะ ได้ชื่นชมมันก็สูญสลาย เจ้าทำลายความฝัน ของบิดรมารดา สุดท้ายได้มา แค่ใบปริญญาขี้ยา เจ้าทำลายความฝัน ของบิดรมารดา สุดท้ายได้มา แค่ใบปริญญาขี้ยา